หนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงการเปิดโลกทัศน์ แต่ว่าเป็นหนังสือท่องเที่ยวนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะสอดแทรกเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆที่อยู่ในยุโรป แล้วก็พี่ก็คิดว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็สิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามย้ำก็คือความสุขนะคะ อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าเราคิดจะคว้ามันไว้เนี่ยเราก็จะมีความสุขกับชีวิตได้ แล้วก็เป็นการใช้ถ้อยคำที่สละสลวยนะคะ เพราะว่าผู้ประพันธ์หนังสือเล่มนี้เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ ที่ท่านก็พยายามสอดแทรก แล้วต้องอย่าลืมว่าในยุคนี้ค่ะ อ่านหนังสือแล้วมีกลอนด้วยนะคะ
แล้วก็
แล้วก็จะมีสอดแทรกกลอนที่ที่กลอนที่ดูแล้วเนี่ยค่ะเอ่อขออ่านนิดนึงนะคะ
จะแทรกกลอนใช่ค่ะก็จะแทรกกลอนอยู่ประจำ
พูดถึงดวงอาทิตย์นะคะ บอกว่าดวงอาทิตย์ลาลับอับฟ้า ดาริกาพร่างพรายกระจายแสง มวลวิหกหลับไหลไม่พลิกแพลง ฉันจะร่อนเร่พักแฟงแห่งใดเอ่ย ก็นะคะก็อยากจะให้คนคนรุ่นใหม่ลองสัมผัสดูบ้างนะคะ ว่านอกจาก การพรรณนาแล้วเนี่ยค่ะ การบรรยายเป็นเป็นกลอน ก็ก็สามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็บรรยายให้เราได้เห็นนะคะ